โอเคเรารอก่อน อีกพูดอะไร สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในคินเมลอนเพลงได้อีกแล้วถ่ายเลย
ถ่ายหรือยังล่ะ
ถ่ายเลย
งั้นเรา กดตรงไหนล่ะ
กดตะเข้าบนไทย
โอเค
ขอทุกคนเลย
ให้เราเป็นหุ่น
ก็กดตรงนี้เลย เหยียบมัน
คืนที่หนึ่ง
ทุกคนคือที่หนึ่งแล้วไอ้โน้ต
เราคือหุ่นเหรอ
ใช่มั้ง
ใช่เอ้ยกดวิ่งดิกดวิ่งก่อน นี่ไงกดวิ่ง
แล้วเราอยู่ที่ไหน
เราคือหุ่น จริงเราคือหุ่นเราจะทำให้เอง เดี๋ยวนะเราจะทำก่อน
บอกทุกคนด้วยเราเป็น
นี่กดตรงวิ่งไงมันเราถึงจะเดินดำดำดิ้มดำ
บอกทุกคนเลย
เฮ้ยเราดูกล้องได้ เฮ้ ดิมดำ ตอนนี้พนักงานของพนักงาน ยังอยู่ หุ่นตัวอื่นเราไปดูพวกเราดีกว่าไม่รู้สิเราได้เป็น
ในพนักงาน
อันนี้
บอกทุกคนด้วย ทุกคนบอกว่ามันเงียบมันไม่สนุกนะ บอกทุกคนด้วยสวัสดีนะทุกคนวันนี้อยู่ใน
เราวิ่งมานี่แล้ว ห้องพนักงานอยู่ไหนอ๋อ
ทุกคน อันนี้เราอยู่ในเกมชื่อว่า บอก
ฟันน้ำเป็ด ตอนนี้ฉัน ทำไมตอนนี้เจ้าเป็ดอย่างเรา หน้าเศร้าจังเลยนะเนี่ยตอนนี้เราหน้าเศร้าอยู่ และเราถูกเย็บมาใหม่ด้วย
เองไปห้องพนักงานเลยฆ่าเลย
ฮะ
ฆ่าเลย
พลังงานไฟฟ้าพนักงานจะหมดแล้ว
ทำไม
เฮ้ยเรามาห้องพนักงานแล้ว มาห้องพนักงานแล้ว เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
ไหนอะ
ทุกคนตอนนี้จะเอาฉากสวยนะครับผม ฉากสวยฉากสวยเลย
เฮ้ยเราจะฆ่าแล้วนะ เย
ทุกคนตกใจทุก้คนตกใจไหมผมตกใจมาก
ภาค 6เนี่ยมันต้องเป็นอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันแหละ
ฮ่างั้นเรากลับเข้าครั้งนี้
ไม่ว่าจะชุดไหนก็แคป search ซื้อถูกกว่าที่
เป็นพนักงานไหม
Shopee
ทุกคนตอนนี้หาโฆษณามาแล้วทุกคนกดเลย
ครั้งนี้เราอยากเป็นพนักงานใช่ไหม
โอเค
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
กดไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่
หรือกดไหน
กดตรงนี้
นี่นะ
รอ
ตึงกดตรงไหนเราอยากเป็นพนักงาน
ไม่รู้เหมือนกันไอ้นนท์ ทุกคนดูรู้วิธี ให้ไอ้นนท์อันนี้บ้างไหม
พอก่อน
ยังไงอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเราอยากเป็นฟ็อกซี่อ่ะ
โอเค ไป
เย่ได้แล้ว เราควรเป็นฟ็อกซี่นี่ ฟ็อกซี่เป็ดสุดวิ่งเร็ว ฟ็อกซี่อยู่ไหน กดฟ็อกซี่ไม่ได้
ทุกคนจกอันนี้จกอันนี้ผมจกเลยนะเข้าใจไหมทุกคน
เดี๋ยวก่อน มีทางออก เอาเราได้เป็นตัวเดิม โจมตีกล้องก่อนไหม
ตีบกล่องเลย
ไม่ได้อะโจมตีกล้องไม่ได้
บอกทุกคนด้วยมันทีก็ไม่ได้
มันโจมตีกล้องไม่ได้ถ้าใครรู้หรือคนที่เป็นรู้จักภาษาอังกฤษ
ก็บอก
ก็หาเป็นพนักงานได้และปิดประตูให้พวกเรามาไม่ฆ่าคนให้ไม่ได้
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ผมเป็นพนักงานผมเบื่อผมอยากเป็นพนักงานอยู่แล้ว
โอ้ my god
ผมพูดดีตลอดเลยว่าผมอยากเป็นพนักงานวิ่งมาอยู่เหมือนนิ้วเป็ด
แก
เอียไป ทุกคนครับตอนนี้ผมเสีย เฮ้ยห้องพนักงานเลยไหม
พนักงานอยู่ไหนเรา เฮ้ยให้ทุกคนกลับไปดูเราดูอ่ะไหม
ทุกคนวันนี้เฮ้ย
เฮ้ยเรามาถึงแล้ว
นี่ไงนี่ไง มาเร็วทุกคนวันนี้ซันสเกย์ยากมั้งนะ
พนักงานมัน
ทุกคน
แต่พวกเราก็อยากเป็น คนเราอยู่แต่มีหัวเป็ดเก่า
ตอนนี้คลิปสั้นนะทุกคนคลิปสั้น
มันอาจจะเหมือนกับภาคหนึ่ง
แต่ทุกคนไม่ตกใจเพราะว่าผมก็ตกใจเหมือนกันแหละ ผมเป็นผู้จัดการที่ให้นนท์เล่น
ฮะ ใช่
ตอนนี้นนท์ครับ
แต่ฆ่าแกแล้วนะไอ้พนักงาน What the fuck
เฮ้ยไอ้นนท์
เฮ้ยเราได้เริ่มใหม่ เฮ้ยเราเป็นเฟรดดี้นี่ เราควรจะไอ้นี่นี่ เราควรจะไฟดับแล้วฆ่ามันนี่ เราต้อง ช่วยเราก่อน เราต้องไป
ไอ้นนท์ เฮ้ยทุกคนวันนี้ ตอนนี้ผมไม่ดีใจมากเลย
ฉันมานี่แล้วฉันโกรธเฮ้ยเดี๋ยวพลังงานไฟฟ้าก็หมดเฮ้ยนี่ห้องพนักงานนี่ห้องพนักงาน ไม่เคยรู้นะเนี่ย
เฮ้ยห้องพนักงาน
ให้คนดูเราเลยดีกว่า
จะนี้เลย ห้องพนักงาน
ทำไมห้องพนักงานมีสองห้องเหรอ
ไหน
เนี่ยนี่กับนี่
เฮ้ยให้พนักงานหมดเลย
ใช่
เอา กินเลย ไอ้นนท์กินเลย
เฮ้ยเรายังอยู่นี่อยู่เลย
ไอ้นนท์กินเลย
เฮ้ยเรามาแล้วมาแล้ว
ไอ้นนท์มาเลย
พลังงานไฟฟ้าของมันเหลือ 13%
จัดการ จัดการไม่ได้ ทำไมจัดการไม่ได้ มาแล้วไอ้นนท์ เฮ้ยทุกคนทำไมกดไม่ได้ทุกคน
เอ้าพลังงานไฟฟ้ามันชาร์จภาคนี้พลังงานไฟฟ้าชาร์จได้
เฮ้ยเอาห้องพนักงาน
เอาดิ
เอาห้องพนักงาน
มันจะชาร์จ
เฮ้ยเอา
ขนาด <laughs> อันนี้
ห้องพนักงานอื่นไหม
เอ้ยเราอยากเป็นพนักงานอ่ะ
ห้องพนักงานขี้โกง
มันชาร์จเบ็ดได้อ่ะภาคนี้เนาะ ภาคสี่อ่ะ
ใช่ ห้องอันนี้มันชาร์จแบตได้ไหม
แล้วไฟฟ้านี่คืออะไร แกวกแกวกแกวก
เฮ้ยมาเต็มแล้วอ่ะ
แล้วอีชายพนักงาน
อีกแกเนี่ย
เฮ้ยถ้าคนที่เป็นพนักงานที่ดูเราอยู่งั้นช่วยเปิดประตูไม่ต้องปิดประตูอย่าชาร์จพนักงานเด็ดขาดนะครับ เถอะนะเราอยากเป็นพนักงานแทนคุณ
เข้าใจไหมใครไม่เป็นก็บอกเขาด้วย
แกวกแกวก
ใครไม่เป็นก็บอกเขาด้วย
ใช่ ช่วยให้คุณตายได้ไหมครับผมอยากคือคุณคนใหม่ เอ้ย
เฮ้ย
มา
ก็เลย เฮ้ยเต็มร้อยแล้ว
ใครนะ
เร็วๆทุกคนครับตอนนี้จะฉากมาแล้ว
เอ้ย อ้าว what is this ไอพนักงาน
มันปิดประตูแล้ว
ไม่ได้ปิดเมื่อกี้นี่ไม่ได้ปิด
เฮ้ย
ได้ไง
ดูว่ามันมืดหรือเปล่า
ใช่
ห้องพนักงาน มันขี้โกงทุกคนใครเป็นพนักงานใครเป็นพนักงานก็ช่วยบอกด้วยเป็นพนักงาน
เอ้า เจ้าคนที่ดูเราอยู่อาจจะเล่นอยู่จนเดี๋ยวก่อนทำไมได้พนักงานเยอะเกิน100แล้วเนาะ นี่เธอนอ
ทุก
โนโนโน
คนสอนให้เป็นพนักงานให้ได้นะคะทุกคน
โน หายไปทำไมเราไม่เรียกเพื่อนเรามานี่เพื่อนก็ยังอยู่ที่เดิม
ใช่ ทุกคนนะ ขอ ให้มันเฮ้ยเอาห้องพนักงานไปไหม ไปห้องพนักงานวะ
ยังไงมันกำลังขึ้น ดิมดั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 ม หรือว่าเราต้องเป็นหุ่นเหมือนในเกมเฟดดี้เหรอแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมไม่อะเนาะ เราอยากฆ่าพนักงานแล้ว
เองค่าเลย
ไม่ได้เรารออยู่ได้แล้ว พนักงาน มันปิดเหรอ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 
ห้องพนักงานอยู่ไหน
เฮ้ยดี
มาทุกคน ทุกคนตอนนี้
กลับเข้าบ้านก่อน
ทุกคนตกเลย ไหมทุกคน
Olha os caras aqui, mano. Faz tempo que eu não jogo, hein?
ตกเลยไหม
Salve, rapaziada.
โอเค ทุกคนเจอแล้วเป็นพนักงาน
แต่ เองเจอแล้วเหรอการเป็นพนักงานนี่คืออะไร
ทุกคนยังไม่รู้เลย ถามให้หน่อยทุกคน
นี่อะไรเหรอนี่อะไร กดไม่ได้ นี่กดไม่ได้
ทุกคนทำไมเกมนี้
ใครจะอยากเป็นหุ่นแล้ว ได้เงิน ไม่ได้เงินเลย
ทุกคนอยากเป็นพนักงานอ่ะ
อย่างนี้ใช่ เฮ้ยเองอย่า เราต้องกดข้าม
กดข้ามเลยไหม
ทำไมเจ้าฟ็อกซี่มันพังปกติภาคแรกมันไม่พังนะ
ทำไมมันชอบย้อนกลับแบบนี้
ใช่เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ โอเคแล้วกดได้เป็นฟ็อกซี่ กดเป็นฟ็อกซี่อ่ะ
มาทุกคน เองมาแล้วขาย
แต่ว่าฟ็อกซี่มันไปอยู่ไหนหรอ รู้ปะ
นี่กดตรงนี้
นี่ ฟ็อกซี่อยู่นี่หรออยู่นี่หรอ ไม่อยู่ เอ้าอีกแล้ว แต่เราซื้อเงินพนักงานแล้วนะ1 บาทจริงเราตกลงแล้ว ไม่แฟร์
ก็โหเขา
เองไปเล่นภาคหนึ่งไหม
ทุกคนครับตอนนี้จบแล้วเพราะว่ามันนานมากเลยครับ
ใช่เราจะไปเล่นภาคหนึ่งโปรดติดตามไปดูแต่เราจะกำลังไปถ่าย โอเค งั้นก็เลิกเลยตอนนี้เลิกเลย